นะครับ หมูหยองยังไม่ตื่น ผมจะรีวิวแทน สวัสดีครับ อยู่กับผมโปรดิวเซอร์หนึ่งครับ นี่อู่หมูหยองสาขา1สมุทรสาครคันนี้ 1.9 เก่านะครับ โฉมปี 17 นี่ ลูกค้าเก่านะครับ เคยทำชุด 95 ไปแล้วนะครับ วันนี้มาเพิ่มเทอร์โบ เพิ่มอินเตอร์ แล้วก็ถังพักน้ำนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ตามนี้นะครับ สวยงาม เทอร์โบได้เป็นเทอร์โบปาก 41 นะครับ boost ติดไวแน่นอน แล้วก็ชุดอีแผงชุดอินเตอร์นี่ครับ เต็มระบบนะครับ แล้วก็กระปุกพักน้ำ ก็ คันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หมูหยองยังไม่ตื่น ผมจะรีวิวแทน โอเค เดี๋ยวให้ช่างไนท์พาลูกค้าไปลองครับ จะจ๊วดจ๊าดแค่ไหน ไป
สวัสดีครับผมช่างไนท์นะครับ วันนี้จะพามาลอง เทอร์โบปาก 41 นะครับ แล้วก็ อินเตอร์นะครับเต็มระบบลูกค้าทำชุด โปรกับเราไปแล้วนะครับ ชุดเล็ก แล้วลูกค้าก็บอกว่าไม่พอมือนะครับ ก็เลยมาเติมของนะครับ โอ้ มือลื่น ของพี่อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่บางบอน5ครับซอย7
จากบางบอน บูธอยู่40นะครับพี่
ครับผม
มันก็ไม่เยอะมากครับ
ได้ครับ
เป็นไงพี่
แจ๋วครับ
แจ๋วเลยใช่ไหม
ได้เลยครับ คนละ feel กับตอนมาเลย
ครับ อันนี้เทอร์โบเรามีรับประกันรั่วซึม3 เดือนนะพี่
ครับผม
แล้วก็อินเตอร์ แตกระเบิดอะไรแล้วแต่รับประกัน
ได้
ยกเว้นเรื่องการอุบัติเหตุ
ครับ
ครับ แล้วก็ remap ก็เหมือนเดิมพี่จูนฟรีตลอดเหมือนเดิม
ครับ
ครับ อันนี้ใช้รอบก็ อยู่ 3,000 กว่านะพี่ถึงจะค่อยเปลี่ยนเกียร์
ครับ
เพราะรถจะได้ไม่ต้องรอรอบ แล้วก็
ได้
ถ้าพี่วิ่งทางไกลพยายามดูความร้อนนิดหนึ่งพี่
ครับ
ครับ แล้วก็ รอบตัดอยู่ที่ 5,000
5,000
ใช่ครับ อันนี้ผมนิมนต์หลวงพ่อไว้ในเก๊ะก่อนนะพี่นะ
ได้ครับ
<laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ล่วงมารอบหนึ่ง
หลวงพ่อไปก่อน
อันนี้เวลาใช้รอบใช้งานใช่ไหมพี่
ครับ
เราก็ 3,000 3,000หน่อยๆครับ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ ประมาณนี้ครับ 3,000 3,000 นิดๆเปลี่ยนเกียร์พี่แล้วก็จะแซงก็ ประมาณนี้
ได้เลยครับ
โอเคครับก็ได้แบบจะจวดไป
ได้เลยครับ
ครับมีอะไรก็เข้ามาได้เลยพี่
ครับผม
สวิตให้ตลอด
ได้เลยครับ